มนุษย์ต่างดาวมีจริงไหม พระพุทธเจ้าทรงมองเห็นอนาคตได้อย่างไร ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางเรานะคะ โลกธาตุนี้ประกอบด้วย4จักรวาล คือชมพูทวีป อมรโคยานทวีป อุตรกุรุทวีป และปุพพวิเทหทวีป ทวีปหมายถึงจักรวาล คำว่าจักรวาลหมายถึงโลก โลกธาตุหมายถึงการรวมตัวกันของหลายๆจักรวาล โลกธาตุมี3ขนาด คือโลกธาตุอย่างเล็กมีจำนวนนับพันจักรวาล โลกธาตุอย่างกลางมีจำนวนล้านจักรวาล โลกธาตุอย่างใหญ่มีจำนวนแสนโกฏจักรวาล ทั้งโลกธาตุอย่างเล็กก็ดี อย่างกลางก็ดี อย่างใหญ่ก็ดี ยังมีอีกจำนวนมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และแตกดับไปในที่สุด กำเนิดของโลกพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในอัคคัญญสูตร พระไตรปิฎกหน้า 16 เล่ม 11 ว่าเกิดมีน้ำขึ้นในห้วงอวกาศอันมืดมิดก่อน แล้วนานๆไปเกิดการรวมตัวงวดเข้าไปเป็นง่วนดิน แล้วพัฒนาเป็นกระบิดิน ต่อไปเป็นเครือดิน จากนั้นมีต้นข้าวและพืชทั้งหลายเกิดขึ้น ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หมู่ดาว นรกขุมต่างๆ เทวโลกและพรหมโลกชั้นต่างๆ ก็เกิดขึ้นเอง กำเนิดชีวิตพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า เพราะมีความอยากจึงมีการเกิดเป็นสัตว์ เป็นบุคคลขึ้นมา เมื่อไม่มีความอยาก การเกิดเป็นสัตว์ เป็นบุคคลก็ไม่มี 1. ชมพูทวีป โลกมนุษย์ที่เราอยู่ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเขาพระสุเมน มีธาตุมรกตอยู่ทางทิศใต้ของเขาสิเนรุ แสงสะท้อนของธาตุมรกตทำให้ท้องฟ้าและมหาสมุทรของชมพูทวีปมีสีน้ำเงินแกมเขียว มนุษย์ที่ชมพูทวีปมีความสูง4ศอก อายุประมาณ100ปี อาจจะตายก่อนอายุได้ไม่แน่นอน มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในทวีปนี้ อายุยิ่งหย่อนขึ้นอยู่กับคุณธรรมไม่แน่นอน สมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระวิปัสสี มนุษย์ในชมพูทวีปมีอายุถึง 80,000 ปี สมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระเรวตะ มนุษย์ในชมพูทวีปมีความสูงถึง80ศอก แต่เมื่อคุณธรรมเสื่อมลง จิตใจหยาบช้าลง อาหารเลวลง อายุก็ลดลง ร่างกายก็เตี้ยลง ต่อไปในภายภาคหน้า มนุษย์ในชมพูทวีปจะมีอายุเพียง10ปีเท่านั้น และตัวจะเตี้ยถึงขนาดต้องสอยมะเขือกิน เรียกยุคนั้นว่ายุคทมิฬ เป็นยุคที่เสื่อมที่สุดของชมพูทวีป ดอกไม้ประจำชมพูทวีปคือชมพู ไม้ว่า เพราะเหตุนี้ถึงเรียกว่าชมพูทวีป เพราะดอกไม้ประจำทวีปคือดอกชมพู ชมพูทวีปเป็นทวีปเดียวที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ต้องมาตรัสรู้ที่ทวีปนี้เท่านั้น 2. อมรโคยานทวีป ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเขาสิเนรุ เขาพระสุเมน เป็นแผ่นดินกว้าง 7,000 โยชน์ ประกอบด้วยเกาะและแม่น้ำใหญ่น้อย มีธาตุแก้วผลึกอยู่ทางทิศตะวันตกของเขาสิเนรุ แสงสะท้อนของธาตุแก้วผลึกทำให้ท้องฟ้าและมหาสมุทรของอมรโคยานทวีปมีสีแก้วผลึก มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในทวีปนี้มีรูปร่างเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว มีใบหน้าวงกลม คล้ายวงพระจันทร์ ขนหน้าเหมือนดั่งเดือนแรม จมูกโด่ง คางแหลม มนุษย์ที่อมรโคยานทวีปมีความสูง6 ศอก มีอายุ 500 ปี จะไม่ตายก่อนอายุ เป็นกฎตายตัว ดอกไม้ประจำอมรโคยานทวีป คือกะทัมพะ ไม้กระทุ่ม 3. ปุพพวิเทหทวีป ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเขาสิเนรุ หรือเขาพระสุเมน เนื้อที่กว้าง 7,000 โยชน์ มีเกาะ 400 เกาะ มีธาตุเงินอยู่ทางทิศตะวันออกของเขาสิเนรุ แสงสะท้อนของธาตุเงินทำให้ท้องฟ้าและมหาสมุทรมีสีเงิน มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในทวีปนี้มีรูปหน้าเหมือนพระจันทร์เต็มดวง ขนหน้ากลมเหมือนดวงจันทร์ มีใบหน้าตอนบน โค้ง ตัดลงมาเหมือนบาท มีความสูง9 ศอก มีอายุ 700 ปี จะไม่ตายก่อนอายุเป็นกฎตายตัว ดอกไม้ประจำปุพพวิเทหทวีป คือสิรีสะ ไม้ทรึก 4. อุตรกุรุทวีป ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเขาสิเนรุ หรือเขาพระสุเมน มีพื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม เนื้อที่กว้าง 8,000 โยชน์ เป็นที่ราบ มีธาตุทองคำอยู่ทางทิศเหนือของเขาสิเนรุ แสงสะท้อนของธาตุทองคำทำให้ท้องฟ้าและมหาสมุทรมีสีเหลืองทอง มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในทวีปนี้รูปร่างงาม มีลักษณะใบหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยม รักษาศีลห้าเป็นนิจ ไม่ยึดถือสมบัติ บุตรภรรยาสามีว่าเป็นของของตน มนุษย์ที่อุตรกุรุทวีปมีความสูง 13 ศอก มีอายุ 1,000 ปี จะไม่ตายก่อนอายุเป็นกฎตายตัว มีดอกไม้นานาชนิด ดอกไม้ประจำอุตรกุรุทวีป คือกัปปะรุกขะ หรือกัลประพฤกษ์ ถ้าอยากได้อะไรก็ไปนึกเอาที่ต้นกัลประพฤกษ์จะสมปรารถนา มนุษย์ที่อุตรกุรุทวีปเมื่อตายจากทวีปนี้ทุกคนจะไปเกิดในเทวภูมิชั้นดาวดึงสาภูมิทุกๆคนเป็นกฎตายตัวในภาษาบาลีอุตระแปลว่าเหนือเพราะเหตุนี้ถึงเรียกทวีปนี้ว่าอุตรกุรุทวีปสำหรับเรื่องรูปร่างหน้าตาของมนุษย์ต่างดาวในแต่ละทวีปนั้นตามในพระไตรปิฎกและอรรถกถาต่างๆยืนยันว่ารูปร่างเหมือนกับมนุษย์เราเพราะพื้นฐานการเกิดบนดาวเขาก็อาศัยธาตุทั้งสี่เหมือนชมพูทวีปโลกของเราในพระสูตรหนึ่งกล่าวถึงโชติกะเศรษฐีใครสนใจก็ลองไปค้นคว้าอ่านดูท่านว่าโชติกะเศรษฐีนี้มีบุญมากเกิดมาเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยพอถึงเวลาที่ท่านจะมีภรรยาปรากฏว่าหาคู่บารมีไม่ได้เพราะกำลังบุญท่านสูงมากไม่มีหญิงคนไหนในโลกจะเทียมได้ที่จะมาเป็นภรรยาท่านพระอินทร์ทราบดังนั้นได้ไปนำหญิงสาวจากอุตรกุรุทวีปมาให้เป็นภรรยา พระพุทธเจ้าทรงมองเห็นอนาคตได้อย่างไรชาวพุทธเราก็มีความเชื่อกันอยู่อย่างหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าทรงมีญาณหยั่งรู้อนาคตหรือที่ภาษาพระเรียกว่าอนาคตังสญาณพระพุทธเจ้าทรงทำนายเหตุการณ์ในอนาคตเอาไว้มากมายหลายเรื่องและคำทำนายเหล่านั้นก็จะต้องเป็นจริงอย่างแน่นอนเพราะพระองค์ย่อมไม่พูดในสิ่งที่ไม่เป็นจริงตามที่พูดคำถามก็คือการหยั่งรู้เห็นอนาคตหมายความว่าอย่างไร ก็หมายถึงการคาดการณ์แบบคณิตศาสตร์ใช่หรือไม่อย่างเช่นถ้ารถยนต์วิ่งด้วยความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราก็สามารถคำนวณได้อีกว่าอีก3ชั่วโมงรถคันนั้นจะต้องวิ่งระยะทาง700 กิโลเมตรการคาดการณ์แบบคณิตศาสตร์นี้ไม่น่าจะใช่เพราะถ้าหมายถึงอย่างนั้นการหยั่งเห็นอนาคตก็ไม่ใช่การเห็นจริงๆแต่เป็นเพียงแค่การคาดคะเนเท่านั้นซึ่งอาจผิดพลาดได้เช่นรถเกิดยางแบนระหว่างทางทำให้วิ่งไปไม่ถึง700 กิโลเมตรการหยั่งเห็นอนาคตของพระพุทธเจ้าจะเป็นการเห็นจริงๆได้ก็ต่อเมื่อเหตุการณ์ในอนาคตนั้นมีอยู่จริงและเกิดขึ้นแล้วจริงๆทำนองเดียวกันกับที่เหตุการณ์ในปัจจุบันมีอยู่และกำลังเกิดขึ้นเพราะถ้าเหตุการณ์ในอนาคตมีอยู่จริงและเกิดขึ้นจริงการมองเห็นอนาคตก็สามารถเป็นไปได้ คำถามต่อมาก็คือเหตุการณ์ในอนาคตที่มีอยู่จริงและเกิดขึ้นแล้วจริงๆนั้นหมายความว่าอย่างไรคำตอบนี้สามารถตอบได้ด้วยทฤษฎีของไอน์สไตน์ที่ว่าไม่มีอะไรในจักรวาลนี้ที่เคลื่อนที่เร็วกว่าแสงดังนี้ สมมุติว่าเรามีเพื่อนเป็นมนุษย์ต่างดาว ซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ 10,000 ปีแสง ถ้าเราอยากรู้ว่าขณะนี้ดาวของเพื่อนเป็นอย่างไร เราจะไม่มีทางรู้ได้เลย เพราะภาพดาวของเพื่อนที่เราเห็นในกล้องส่องทางไกลนั้น เป็นภาพของอดีตเมื่อ 10,000 ปีที่แล้ว แสงต้องใช้เวลาเดินทาง 10,000 ปีในการสะท้อนภาพจากดาวของเพื่อนมาถึงดวงตาของเราหรือถ้าใช้วิธีโทรศัพท์ไปหา เราต้องรอ 10,000 ปี เสียงของเราถึงจะเข้าหูเพื่อน แล้วก็ต้องรออีก 10,000 ปี แสงของเพื่อนถึงจะเข้าหูเรา คลื่นโทรศัพท์ซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ก็เคลื่อนที่ได้เร็วเท่าแสงเช่นกัน ถึงตอนนั้นคำตอบเกี่ยวกับขณะนี้ของดาวของเพื่อนก็กลายเป็นอดีต 20,000 ปีไปแล้ว นี่คือข้อจำกัดของธรรมชาติที่ผูกมัดมนุษย์เอาไว้ แต่สำหรับพระพุทธเจ้านั้น การตรัสรู้ของพระองค์ส่งผลให้พระองค์มีความสามารถพิเศษที่จะส่องญาณไปในที่ที่ใดก็ได้ในจักรวาล โดยไม่ต้องกินเวลา เพราะทรงก้าวข้ามข้อจำกัดของคนธรรมดาไปแล้ว ความสามารถพิเศษนี้จึงทำให้พระพุทธเจ้ามองเห็นเหตุการณ์ที่คนธรรมดามองไม่เห็น และเหตุการณ์ในอนาคตสำหรับคนอื่นก็จะกลายเป็นเหตุการณ์ในปัจจุบันสำหรับพระองค์ ขอให้นึกถึงตัวอย่างสมมุติเมื่อสักครู่นี้ว่า เมื่อเราถามเพื่อนต่างดาวเกี่ยวกับความเป็นไปของดาวของเพื่อน แล้วเพื่อนตอบกลับมาว่า ดาวของฉันกำลังจะแตก เราต้องรออีกหมื่นๆปี ถึงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับดาวของเพื่อน แต่ถ้าบังเอิญว่าตอนนั้นเราอยู่กับพระพุทธเจ้า ซึ่งเห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับดาวดวงนั้น ด้วยการส่องญาณ พระองค์ก็ทรงสามารถพยากรณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าเกี่ยวกับดาวดวงนั้นให้เราฟังได้อย่างแม่นยำ ไม่มีผิดเพี้ยน นี่คือคำตอบของปริศนาที่ว่า พระพุทธเจ้ามองเห็นอนาคตได้อย่างไร สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ